สวัสดีค่ะ วันนี้จะแกงปลาย่างเลยค่ะเด้อ ก็เดือดได้ที่แล้วค่ะ เอาปลาย่างลงก่อนเนาะค่ะ แกงใส่ผักขี้ขมค่ะมื้อนี้ สักครู่นะคะทุกคน ปิ้ง ปลาย่างนี่กระตุกงามๆ ยั่วเลย เห็นไหมคะทุกคน สักครู่ สักครู่ แกงนานๆ ค่ะ ให้ปลาเปื่อยจะจักหน้อย ฟันบ่ค่อยดีค่ะช่วงนี้ มีสองตายาย หลานไม่กินด้วย ยังผงนัวเนาะ ขาดบ่ได้ก็คือผงนัว แดดส่องตา ใส่ผักลงไปค่ะทุกคน แกงปลาย่างใส่ผักขี้ขม โอ้ย ผักขี้ขม ผักซี รอก่อนนะลูก ให้ยายชิมก่อน เดี๋ยวค่อยจก เอาถ้วยกันเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บอยู่บ่คะ แกงปลาย่างของเฮาค่ะ นี่นะคะ ว้าว เอาตัวใหญ่ๆ ไหมพี่คุณ ตัวเดียวเต็มถ้วยเลย บ่ได้บี้ล่ะค่ะ กินเป็นโตแบบนี้ล่ะค่ะ ใส่ผักขี้ขมยั่วนำกันนะคะทุกคน ค่ะ ใส่ตัวเดียวก็เต็มถ้วยละค่ะ อ่ะ โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ แกงปลาย่างของเฮา แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ สวัสดีนะคะทุก